นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยังคิดไม่ออกนะครับ หรือจำไม่ได้นะครับ ก็เกมที่ผมจะมารีวิวก็คือเกม Devil May Cry 3 นะครับ หลายๆคนคงรู้จักกันดีนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการรีวิวครั้งแรกนะครับ ไม่รู้บอกแล้วหรือยัง บอกแล้วมั้ง ก็นะครับไม่ต้องพูดมาก เริ่มเล่นเลย เอามาดูดิ อันนี้ mission แรกเขาก็จะสอน เกี่ยวกับการควบคุมก่อนนะครับ โอ้โหย นะครับตีต่อเว้ย มาเลยมาเลย โอ้ยิงแม่งแม่งแม่ง สไลด์หนอนไป จบเลยเลยเฮ้ย ไหนมีอีกเปล่าอ๋อหมดแล้ว นะครับจบกับ mission แรก ไปนะครับ ไวจังเลยเนาะ นะครับ save เลย เอาละครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ